สวัสดีครับ ผมนายธงชัยอภิรัตน์วรากุลโค้ชอันนะครับ วันนี้ก็จะพาเที่ยวนะครับเมืองอุดรนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้านะครับ ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนนะครับมูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีนะครับ ยังอยู่ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีอยู่นะครับ ที่แห่งนี้นะครับจะบรรจุนะครับข้อมูลข่าวสารนะครับ ของชาวอุดรคนไทยเชื้อสายจีนนะครับ ที่มาตั้งรกรากในจังหวัดอุดรธานี นอกนั้นก็จะมีประวัติของคนที่มาจากประเทศจีน ยังมีข้อมูลข่าวสาร มีนิทรรศการ มีของมีสินค้า มีงานแสดงโชว์ข้างในมากมายนะครับ ที่สำคัญนะครับ ด้านในเราจะมีบรรยากาศนะครับ แบบเมืองจีนนะครับ ตรงนี้เด็กๆ วันนี้น่าจะมีเด็กๆมาทัศนศึกษานะครับ เป็นที่ค้นหาความรู้มากมายนะครับ และ ใกล้ๆกันนี้เองก็จะมีศาลเจ้าปู่ย่านะครับ เป็นที่สักการะนะครับของคนชาวอุดรธานีนะครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่คนไทยคนอุดรเชื้อสายจีนนะครับ จะมาสักการะไหว้กันประจำไปทุกปีนะครับ เพราะว่าเจ้าปู่เจ้าย่านะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ คู่เมืองอุดรธานี แล้วก็ไม่ไกลครับ อยู่ในเขตเทศบาลนครอุดรธานี ขอเชิญทุกท่านนะครับ เข้าไปชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ช่อง YouTube Kang News ตะลุยอีสาน วันนี้เราจะตะลุยพาชม ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน และมูลนิธิศาลเจ้าปู่-ย่า จังหวัดอุดรธานีนะครับ ตั้งอยู่ถนนศาลเจ้าเนรมิต หลังสถานีรถไฟอุดรธานี ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ก่อตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เป็นจุดศูนย์รวม อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม วิถีบรรพชน และหลักปรัชญาของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดอุดรธานี มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 6 มกราคม พุทธศักราช 2556 ภายในศูนย์วัฒนธรรมถูกออกแบบเป็นกลุ่มอาคารประกอบด้วยอาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา อาคารพิพิธภัณฑ์คุณธรรม อาคารการเรียนรู้ อาคารหอประชุมปรีชา ชัยรัตน์ อาคารสำนักงานและร้านค้าต่างๆ อาคารพิพิธภัณฑ์คุณธรรม ชั้นบน บอกเล่าถึงเรื่องราวของชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดอุดรธานีในช่วง 120 ปีที่ผ่านมา เรื่องราวของธุรกิจการค้า การศึกษา การรวมตัวของ 9 องค์กร 11 ตระกูลแซ่ และมูลนิธิศาลเจ้าปู่-ย่าอุดรธานี บอกเล่าถึงเทพเจ้าปู่ย่า ซึ่งเป็นที่เคารพและศรัทธาอย่างกว้างขวาง หอเกียรติยศที่เชิดชูบุคคลที่เสียสละเพื่อชุมชนชาวจีน เรื่องราวสาระน่ารู้ของประเพณีการไหว้ 8 ครั้งของชาวจีน พร้อมทั้งเทคโนโลยีของโรงภาพยนตร์3มิติ และศาลเจ้าปู่ย่าแห่งนี้ยังเป็นที่เก็บรักษามังกรทองยาวถึง 99 เมตร ซึ่งใช้แสดงในงานทุ่งศรีเมืองในช่วงเดือนธันวาคมของทุกปี บริเวณโดยรอบศูนย์วัฒนธรรม มีศาลาชมวิวกลางน้ำ2หลัง บรรยากาศร่มรื่น มีการตกแต่งสวนแบบจีน ภายใต้ชื่อ สวนคุณธรรมพันปี 24 กตัญญู โดยนำไม้มงคลของจีนมาปลูกได้แก่ ต้นเครามังกร ต้นหลิว ต้นไผ่ดำ ประทัดจีน หงฟู่ บีโกเนีย โป๊ยเซียน พุทธ เทียนหอม ที่รายล้อมสระบัวและบ่อปลา คาร์ฟจักรพรรดิเปิดให้เข้าชมทุกวันเวลา 9 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาโดยไม่เสียค่าเข้าชมเลย กรณีเข้าชมเป็นหมู่คณะจะต้องทำหนังสือขอเข้าเยี่ยมชมล่วงหน้า เพื่อทางศูนย์จะได้จัดเตรียมวิทยากรและเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลรายละเอียดได้ที่โทร 042 242 444 หรือ 082 707 0666 เพื่อนๆที่ยังไม่เคยมาเที่ยวนะครับ ในส่วนของศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน และมูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่าจังหวัดอุดรธานีแห่งนี้ก็สามารถที่จะลองแวะมาชมแวะมาเที่ยว และมาสัมผัสกับบรรยากาศบริเวณด้านในได้เลยนะครับว่านะครับในส่วนของภายในเนี่ยจะมีสระปลาคาร์ฟที่มีปลาคาร์ฟที่สวยงามมากเลยนะครับผมและมีปลาคาร์ฟที่อยู่เต็มบ่อเลยนะครับ และบริเวณด้านในก็จะมี จุด ชมจุดถ่ายรูปจุดเช็คอินเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับผมสามารถที่จะแวะมาเที่ยวกันได้นะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Kang News ตะลุยอีสานด้วยนะครับเพื่อนๆ